นี่คือไฮไลท์ครับผม ราคา หนึ่งพัน ได้ลูกซอง ควงเลเวลเจ็ด โคตรเวอร์ กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี ราคา หนึ่งพัน กันว่ามันจะโหดจะเวอร์สักแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปรับชมการรีวิวนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการ ไอ ดี นี้ สามารถทักไปที่ Facebook พ่อค้า ต่างมิติได้เลย หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ครับผม สำหรับคนที่ยังไม่ไว้ใจสามารถไปดูเครดิตของผมได้นะครับผม หรือคนที่ไม่ไว้ใจจริงๆ คุณสามารถกลางได้ <coughs> ซึ่งกลางนี่ คุณจะต้องเป็นคนออกค่ากลาง ผมไม่เกี่ยวนะครับผม งั้นเราไปดูการรีวิว ไอ ดี ต่อดีกว่า
I always remember.
สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม โหดโหดเวอร์เวอร์ตึงๆ มันจะสักแค่ไหนกันเซียว เราไปดูปืนกันดีกว่า เฮ้ย เราจะไปดูไฮไลท์ก่อนไม่ได้ เราไปดูชุดก่อนก่อนดีกว่า ว่ามันจะเวอร์แค่ไหน แค่ตรงหน้านี้ก็เวอร์แล้วนะครับผม โว้ย ไอดีนี้ก็ปกติของราคาหลักพันนะครับผม มีหัวขาวอยู่แล้ว ของก็จะประมาณนี้ อืม มีหัว จี เอ็ม อาร์ Store ด้วย หมวกอบังก็มี โอ้ย อียิปต์ หัวกระต่าย โอ้ย หัวกระต่าย หน้ากากไฟ แต่ราคานี้หายากนะเนี่ย ชุดนี้เนี่ย โอ้ย โหดเวอร์ประมาณนี้ครับผม ส่วนตาก็จะมี ตาประมาณนี้ครับผม ชุดก็โหดๆทั้งนั้นครับผมเลย นี่มีอันนี้ด้วย อันนี้เวลไหน เวลสองครับ อันนี้ล่ะ เวลสองนี่ มีสองอันเลย โว้ย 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 ชุดสายฟ้า โหดๆครับ เวอร์เวอร์ ชุดก็จะประมาณนี้ครับผม โว้ย เข้ากันเป๊ะเลย อันนี้อะไรเนี่ย โว้ย โคตรเท่เลย ชุดอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีเอฟเฟกต์อีก เสื้ออะไรวะ ไม่เคยเห็นวะ เพิ่งเคยเห็นไอดีนี้ไอดีแรก ไม่รู้วะ แต่โหดตึงจัดเลย อืม โว้ย มีเสื้อม้าดีดด้วย โอ้ย ไอดีนี้ไม่ธรรมดา yes ดรู โคตรโหดโคตรเวอร์ครับ ราคานี้ กางเกงครับผม ไอดีนี้หายากนะครับผมสำหรับราคานี้หลักพันเนี่ย หลักพันหนึ่งเนี่ย ปกติมันต้องหลักสองแล้วนะ สำหรับใครที่ได้ไอดีนี้ไปก็คุ้มจัดบอกเลย กางเกงก็จะประมาณนี้ครับผม บอกเลยเวอร์เวอร์ โอ้ย ทำเป็นชุดไฮไลท์นักแข่งชิวๆสบายได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นไง ไปดูกล่องกันดีกว่าเฮ้ย กล่องชุดนี้ยังไม่เปิดสำหรับผู้หญิงนะครับผม ชุดนี้ก็ยังไม่เปิด ชุดยังไม่เปิดเยอะเลย ผมก็ ผมจะไม่เปิดนะครับผม เฉพาะคนที่ซื้อ ไอ ดี ไปเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์เปิด โว้ย แล้วมีร่ม ร่มโคตรตึงด้วยไงประเด็น ส่วนกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋ากระต่าย กระเป๋าแร่ๆเยอะแยะครับผม มีปีก ประมาณนี้ครับผม โอ้ย มีสองเลยวะ ส่วน <coughs> แอร์บอร์ดก็จะประมาณนี้ครับผม มีมังกรกับไอ้นี่ เราไปดูสเก็ตบอร์ดดีกว่า สเก็ตบอร์ดก็จะประมาณนี้ครับผม โหดๆเวอร์ๆทั้งนั้น ส่วนท่าทาง โว้ย ผมบอกเลยราคานี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว เพราะมีที่ผมที่เดียวที่ขายราคานี้ ดูเอาครับ ปืนเจ็ด แถมเป็นลูกซองควง ราคานี้หาที่ไหนได้ครับผม นอกจากหาที่ผมนี่แหละ โว้ย โคตรเวอร์ ฝุ่ม มีท่าแปลงร่างหนึ่งครับผม ท่าเปิดตัวสาม ส่วนท่าทางก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวโว้ย มีท่าชิงช้า มีท่า S S เต้นแล้วก็มีตัวอักษรขึ้นบนด้านซ้าย โอ้ย มีท่านี้ เดี๋ยวผมใส่ให้ครับผม ผมรู้ท่านผู้ชมจะใส่แล้ว อือฮึ โอ้ย แล้วท่า นี่มันท่าอะไรนะ โหมดคราฟแลนด์อะ ทำภารกิจสูงสุดแล้วมันจะได้มา โว้ย แล้วท่าอะไรวะ คือท่าอะไรวะ บอกเลยละ ไอ ดี นี้โหดๆถึง <laughs> ท่าแปลงร่างนาฬิกาเบนเทนนะวะเนี่ย อย่า ฮิวมังกะโซ ยอชิง อืม นาฬิกาเบนเทนจริงด้วยวะ โอ้ยเฮีย อันนี้สไปเดอร์แมนยิงใหญ่ ท่าก็จะประมาณนี้ครับผม มีท่าแดบ บอกเลยไอดีนี้โหดๆตึงๆ ท่าแบบโปรจัดเลย ราคานี้หาที่ไหนได้ครับผม มีอันนี้มีสินค้าแล้วก็มีตรงนี้ แถมมีปืนเจ็ด แปลงร่างหนึ่ง เปิดตัวสามครับผม skill ยังไม่อัพมา ส่วนป้ายก็โหดๆเวอร์ๆตึงๆประมาณนี้ครับผม ส่วนรถก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็ปกติครับราคาเท่านี้ แต่ว่าราคาเท่านี้ได้ปืนเจ็ดลูกซองนี่ก็เวอร์แล้วนะ นี่ก็ของที่ยังไม่เปิดครับผม มี skin ปง skin ปืน เยอะแยะ ต้องหกสิบห้าอันเลย ให้คนที่ซื้อไอดีนี้ไปเปิดแล้วกันครับผม ผมจะไม่เปิด ผมจะไม่แตะ โอ้ย <coughs> เรามาดูไฮไลท์กันดีกว่าครับผม อาวุธปืน แค่เห็นปืนเจ็ดก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ราคาแค่หนึ่งพัน หนึ่งพัน ไปดูปืนกันดีกว่า เว้ย เปิดมาก็ เอ็ม โฟร์ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผม ผมยังไม่ได้ดู แบบตรวจสอบรายละเอียด ไอ ดี นี้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ผมก็มาดูพร้อมกับท่านผู้ชมเลย แล้ว เอ็ม โฟร์ หก ด้วยไงประเด็นน่ะ เอ เค เลเวล สี่ เว้ย เจ็ดทับหนึ่ง หกทับหนึ่ง สี่ทับหนึ่ง อะไรมันจะเวอร์ขนาดเนี้ย ราคาพันนี่ สกา กอซ่า เอ็ก โอ้ย โว้ย เอ เอ็น โว้ย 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 สำหรับไอ้นี่อ่ะ รู้สึกว่ามันจะเป้าตรงนะ ปืนเนี้ย วูดแท็กเกอร์ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม มีของแร และมีของแร ประมาณนี้ครับผม อาวุธปงอาวุธปืน ปืนปลาดุก โว้ย แล้วลูกซองยาวเป็นด็อก ลูกซองยาวเป็นลูกซองด็อกด้วยไงประเด็น โว้ย นี่คือไฮไลท์ครับผม ราคาหนึ่งพัน ได้ลูกซอง ควงเลเวลเจ็ด โคตรเวอร์ ผมบอกเลย skin นี้คือ skin top one ของ skin ของซองควง เพราะว่าอะไรนะ ความสามารถอันพิเศษของมันอะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ความสามารถพิเศษของมันคือเวอร์แบบไม่มีอะไรจะโหดไปกว่านี้แล้ว ability เออเขาเรียก ability ดูดู หลังจาก reload อัตราการยิงเพิ่มขึ้นช่วงระยะเวลาหนึ่ง มัน มันจะเวอร์จะโหดอะไรขนาดนี้ อยู่ไหนนะ ดู damage สองอัตราการยิงหนึ่งคือ คุณจะได้อัตราการยิงเพิ่มมาอีก ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ มันไม่ได้บอกแต่ว่ามันจะเพิ่มมา แต่ที่รู้ๆนะอัตราการยิงแบบปบแบบอยู่ๆก็ กดยิงปุ๊บขึ้นฟ้าเลย บุ้มบุ้มบุ้มผมเคยเล่นอยู่ไอ้ skin เนี้ย โคตรเวอร์แปดนัด ช่องชาร์จ สนง sniper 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 เป็นไงครับผม Desert Eagle ลั่นสองเอ้ย ไม่ใช่ Desert ดีกว่า ยู เอส พี โทษ ประมาณนี้ครับผมสำหรับปืนสายปืนพกเว้ยแล้วมีอันนี้ แล้ว Gucci Belt เรา ปืนมินิบอล ปืนฮิวกระกระทงกระทะ โอ้ยไปละไปละ มีด เยโร่มีดนี้ก็มี มีดนี้ก็มา โอ้ย มีแต่อันแบบเท่ๆว่ะ ไอดีนี้หาไม่ได้แล้วพันเดียว ราคาหลักพัน โว้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นแล้ว โอ้ย แล้วมีนินจา แล้วข้าวโพดนินจาใช้นินจาแล้วกัน แล้วหมัด มีหมัดงูกับหมัดอะไรเนี่ยเดมเซอร์อะไรไม่รู้ เรามาดูไอวอลดีกว่าระเบิด ระเบิดไม่รู้จะสนใจไหม ก็ปกติระเบิดแหละ โว้ย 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 บอกเลยไอดีนี้คุ้มๆ ไอวอลก็จะประมาณนี้ครับผมโอ้โหไซส์ยังไงให้มันหมดวะ
I always remember.
สำหรับใครที่ต้องการซื้อ ไอ ดี นี้ สามารถจิ้มใต้โปรใต้คลิปนี้ ไม่ใช่ใต้โปรไฟล์นะ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เฟซที่ผมทิ้งไว้ให้อยู่ และใครที่ตามมาจาก YouTube ผมจะลดให้ ห้าสิบบาท คุณต้องบอกไปด้วยว่าคุณตามมาจาก YouTube ผมจะลดพิเศษให้ ห้าสิบ บาท บอกเลยดีนี้คุ้มๆ ราคาแค่หนึ่ง หนึ่งนะไม่ใช่สองพันนะ หนึ่ง บอกเลยโหดๆเวอร์ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบาย